สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง HanisthebertexBlair เกมผี โอ้โห map Blair เสียงกูเป็นอะไรเนี่ย โอเค ก็แบบนี้นะครับผม ผมสัญญาไว้นอกจากคลิป Sleeping Simulator ซึ่งคลิปนี้ผมถ่ายวันเสาร์ที่ยี่สิบเนาะ เออ แล้วก็คลิปนี้อาจจะได้ลงอีก สาม วันข้างหน้า ไม่ก็ สี่ วัน เพราะว่าผมต้องตัดคลิป Sleeping Simulator ต่อ very sad โอเค ก็คลิปนี้ผมบอกไปว่า เอออะไรนะ ผมจะมาถ่ายกับคุณเนใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าคุณเนตื่นยัง เพราะตอนนี้ผมถ่ายถ่ายตอนตีแปด ไม่ใช่ตีแปดสิ แปดโมงเช้าเนาะ โอเค แล้วก็ผมไปดูแชทคุณเนยัง คุณเนยังไม่ออนเลย ผมเลยไม่อยากรบกวนเขาเนาะ โอเค ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรื่องกูต้องไปคนเดียวหรือวะเนี่ย โอเค ก็ไปเข้าเกมกันเลยนะครับผม ไป โอเค เข้าเกมมาแล้ว แต่ก่อนอื่น shut up โอเค เออ นี่คืออะไร play ใช่ปะไม่เคยเล่น อะไรอะกูต้องกดอะไรเนี่ย อ่ะ โอ้โห หน้ามันโคตรร้อน กด ready ready up เหรอ อ่ะ คืออะไร ไม่เคยเล่น มาเล่นยังไงเนี่ย เออ เออเขาให้เลือกฟาร์มเฮาส์ เอ้า ไม่มีใครไปด้วย นี่กูต้องไปคนเดียว เออ คุณผู้หญิง กด ready up กูจะสตาร์ทไปแล้ว ทุกคน ready ready now now ready ใช่นาย ready เออ นั่นแหละ ready กดโทโดโรกิ V Y ศูนย์สี่ เจ็ดแปด คิว แปด เนื่องจากไม่มีคนกด ready เลยสักคน ผมก็เลยต้องไปคนเดียว <sighs> อ่ะ กดสตาร์ทแล้ว ทำไมไม่ไปไหนเลย สตาร์ทสิ เอออ๋อ เป็นการย้าย map เลย เฮ้ย เออ shit เดิร์ดเสียง เสียงไม่อย่างร้อน นี่เสียงในป่าใช่ปะกด E โอ้โห โอ้ โอ้โห นี่คือเกมให้พวกเราตามหาอะไรเนี่ย แล้วทำไมตัวละครกูเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนั้นอ่ะ เออ นี่คือ ไฟฉาย มานี่ ฮะ เฮ้ย โอ้ เสียงอะไร โอ้เสียงเดินกูเอง <laughs> ตกใจเสียงเดิน เออ เกมนี้มันทำอะไรอ่ะ กูไม่กล้าไปคนเดียวเฮ้ยกูมาแค่คนเดียวเฮ้ย นี่คืออะไร เวลาอะไรเฮ้ย เฮ้ยกูคิดถูกป่ะเนี่ยที่มาคนเดียวเนี่ย View camera แป๊บนะเอ่อกด drop item กด G ลองใส่รูป ฮะ เดี๋ยวออกมา เอ่อ ยังไงต่อ เอ๊ะ What the heck กูไม่เข้าใจ เล่นยังไงเนี่ย ว่าเราต้องลงแล้ว โอ้หลอนมาก เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจ เออไม่ไม่อยากไปเลย ลดเสียงได้ไหมเนี่ยปิดเสียงเลย แป๊บนึง เออ G โอเค เออ J นี่คืออะไร เออไม่รู้ โอเค Q Q อ๋อก็ มามามา ยังไงเฮ้ย กู กูใช้ไม่เป็นเฮ้ย Q เริ่มมีควันแถวนี้ กูเล่นไม่เป็น กูคิดถูกหรือเปล่ามาคนเดียวเนี่ย เฮ้ย ปิดประตูก่อนดีกว่า ปิดประตู ปิดประตู ไม่ปิดประตูล่ะ กูไม่กล้า อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่กล้าไปคนเดียวเลย นี่คืออะไร Leave match โอเคกูกลับละ โอ้ปิดประตูให้อย่างนี้ให้เลย เออกลับดีกว่า แม่งน่ากลัวมากโอเคครั้งนี้ผมมากับเพื่อนแล้วนะผม ไม่รู้ว่านี่คือใครเบคอน นกกระมัน has อ่ะไฟฉายอ่ะไฟฉายโอเค เพื่อนไปกันเลย เปิดประตูเราไม่กลัวแล้วเรามีนายเออที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห อย่างร้อน ไปด้วยเพื่อนไปด้วย รอกูด้วย เออที่ไหนที่ไหนเนี่ย โอ้ my โอ้ อ๋อ ยังร้อนน่ะ ไม่กล้าไปคนเดียว เออ เว้ย ไปก่อนเลย ไม่กล้าไปคนเดียว ไปก่อนเลยเฮ้ย แม่ง กูจะตกใจเกือบทุกอย่างแล้วเนี่ย คลิปนี้อาจเออตัดน้อยหน่อยนะ กูไม่อยากตัดเออเรื่องผีเยอะ โอเคเปิดไฟ นี่เปิดไฟโอเค นี่ภาพอะไร เออ สรุป กูมาทำอะไรเนี่ย โอ้โหโครงกระดูก รามาดีนะ โอ้ตกใจ โอ้ ไอ้นี่ ใครแม่งเอามาตั้งไว้ตรงนี้ เออไปกันดีกว่าเพื่อน โอ้โห เข้าไปก่อนเลยโอเค โอเค เปิดไฟ นี่ คลิปนี้จะไม่ตัดเยอะเนาะ และอาจจะยาวนิดนึง โอ้โห เฮ้ย มึงจะปิดประตู โอ้โห ลงรถนี่หลอนมาก นี่คือ กด V คืออะไร V Toggle Radio มีมีที่เปิดไฟไหมเนี่ย โอ้ น่าจะมี นี่นี่ตรงนี้ไฟ หาที่เปิดไฟก่อน โอเค เปิด E โอเค ไปเถอะ ไม่งั้นกูขัง โอ้ โอ้โห ห้องใต้ดินเหรอ เข้าไปก่อนเลยเพื่อน เสียงอะไร เสียงเท้าตัวเอง เดิน เสียงอะไร เสียงกระจก เฮีย มึงขึ้นไปก่อนเลยไป มึงขึ้นไปก่อน หรือว่าใน ไหนหรือว่าพวกเรากลับไปที่รถดีไหม ดีไหม ไปที่รถอะที่รถใช่ มีอะไรข้างหลัง ไม่มีนี่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถ เพื่อนไปไหนไปไหนดี เออไปที่รถกันดีกว่า ไปเพื่อน เสียงรถอ๋อเสียงรถในนั้น กูว่าขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนละ อุ้ยตกใจเสียงไอ้ นี่คือ Q อ๋ออ๋อเครื่องตรวจจับผีใช่ไหมแล้วนี่คืออะไร E พอเลย พอเลยถ้ามึงจะให้กูเติมเนี่ย โอเคเฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่ากดลีฟนะ กูสาเข้ามากับมึงสองคนเนี่ย ก็ไปดูที่รถครับผม มีอะไร โอ้โหผมอยากเข้ามาบ้านนี้เลย โอ้โอ้โห เพิ่งเห็นภาพ ได้ยินเสียงกระจกแตกแล้ว เสียงนั้นมาอีกแล้ว โชคดีไม่มีเสียงเพลงนะ เพื่อน เออ ควรไปที่รถไหม เดี๋ยวเอาเครื่องนั้นมาก่อน มึงจะปิดไฟทำแมวอะไรล่ะ อะไรอะ อย่าจำสแกร์กูนะผี โอเค อะไรต่อ กูเล่นไม่เป็นเฮ้ย เออไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปแบบรวมร่างกันนี่แหละ โอ้โหตกใจ ตกใจนี่ตลอด แล้วนี่คือภาพอะไร ออกมา ทำอะไรเพื่อน เพื่อนทำอะไร ทำอะไร ฮะ ผมไม่รู้ว่าเออไอเครื่องผีที่ใช้ยังไง โอ้โหคุณเนคุณคุณแนะนำเออแมปอะไรให้ผมเล่นเนี่ย อะไรเพื่อน อะไร เพื่อนสัตว์ดิกๆเลย มาเพื่อนมาด้วยกัน อู้ อู้ ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย เออ อะไรวะ อะไร อะไรวะเนี่ย เพื่อนออกเกมไปแล้ว กูออกเกมละ โอเคและเนื่องจากไม่มีใครไปกับผมด้วยเนาะผมเลยผมก็เลยแบบ โอเคงั้นกูไม่ไปละ แม่งหลอนมากครับผม โอเคสำหรับใครที่ชอบเกมนี้และอยากให้ผมทำอีก หรือว่ากูอยากเออหรือว่ากูไม่ต้องทำอีกแล้ววะ เออถ้าอยากให้ผมทำอีก เดี๋ยวผมจะชวนคุณเนมา คุณเน โอ้โห คุณพาผมมาเล่นแมปอะไรคุณแนะนำแมปนี้ เออ โอเคก็ตอนนี้เอาไว้แค่นี้นะผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วหลับฝันดีนะครับ บาย